ถ้าพ่อแม่ตุย มาเกาะพี่น้อง จะส่งผลกับพี่น้องเหมือนหรือต่างกันกับพ่อแม่ ทำไมพี่น้องถึงมารับกรรมทั้งๆที่เป็นแม่เป็นคนกระทำ อ๋อพูดถึงเด็กทำแท้งใช่ไหม คราวที่แล้วนะเด็กทำแท้งใช่ไหมครับที่ผมบอกว่า เอ่อเด็กจะมีสมมุติถ้าเด็กเด็กมีอายุขัยเจ็ดสิบปีอย่างเงี้ย จะลงมาเกิดแล้วโดนทำแท้งใช่ไหมก็จะเกาะอยู่ที่แม่นะ เกาะอยู่ที่แม่ไป จนกว่าแม่จะตุยนะแล้วก็ต้องอยู่บนโลกนี้อีกเจ็ดสิบปีนะครับถ้าแม่ตุยไปแล้วก็ต้องไปเกาะน้องเกาะ เกาะหลานเกาะอะไรต่อนะครับ ก็ไม่ได้รับกรรมนะไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้รับกรรมนะเขามา มาขอเกาะเฉยๆนะแต่เขาไม่ได้มีอะไรนะ <laughs> เขาไม่ได้แบบ เครียดแค้นอะไรเรานะครับก็คือเขาก็ต้องหาที่อยู่ไงหาที่เกาะเฉยๆนะ ไม่ได้มา ทำกรรมอะไรนะ ก็หลายๆคนที่ที่มองเห็นนะก็บอกว่ามีเด็กตามอย่างเงี้ย มีเด็กตามอยู่คือเขาก็ไม่รู้ว่าเป็น กุมารทองหรือว่าเป็นเด็กทำแท้งหรือว่าเป็นเด็กจากที่ไหนไง เขาก็จะเห็นมีเด็กตามแค่นั้นแหละ บางทีเขาเขาก็จะถามว่าเคยทำแท้งมาไหมอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ๋อไม่เคยอย่างเงี้ยแล้วมีคนในครอบครัวเคยทำไหมอย่างเงี้ย ก็ไม่เคย <laughs> ก็ไม่เคยเงี้ยอาจจะเป็นชาติที่แล้วมาเกาะก็ได้มันได้หมดนะมันเป็นไปได้หมดนะ แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบไหน แต่ก็ไม่สำคัญนะไม่จำเป็นต้องไปดูเรื่องพวกนี้หรอกนะ ก็ถ้าถ้าเขามีปัญหาอะไรเขาก็บอกเองนะไม่ต้องไปไปถามคนที่โดนเกาะนะ <laughs> ก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขานะ ก็เห็นก็เห็นแค่นั้นแหละถ้าเขาแบบไม่มาพูดกับเราไม่มาสื่อกับเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะก็เห็นผ่านเฉยๆนะ อันนี้ผมพูดถึงคนที่มีฌานนะแล้วก็เห็นเด็กที่มาเกาะคนนั้นคนนี้อยู่นะครับ ก็ เราเขามีปัญหานะ ถึงถึงจะเข้าไป จะเข้าไปบอกได้นะไม่ใช่ว่าไปไล่ทักเขาไปเรื่อยนะไม่ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> เป็นการสร้างกรรมนะอวดนะอวดตนเองนะ อาจารย์สามารถเห็นกรรมของคนผ่านทางการแชทแบบนี้ไหมครับไม่เห็นนะไม่เห็นนะเขาต้องถามนะครับถ้าเขาถามมาเนี่ยตัวฌานตัวญาณมันถึงจะทำงานนะแต่ถ้าแบบ ทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้เห็น <laughs> ก็เห็นเป็นตัวหนังสือธรรมดาธรรมดาแล้วก็อ่านธรรมดานี่แหละแต่พออ่าอ่านอ่านคำถามใครอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแบบเข้ามาว่าจะต้องทำยังไงแก้ยังไงเรื่องอะไรเนี่ยเออก็ก็มีเหมือนกันนะแต่ถ้าแบบ เอ่อแบบดูเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ดูสมมุติดูรูปอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ได้เห็นเป็นกรรมขึ้นมาเงี้ยไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะครับ ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะ อย่างผมกำลังฌานตอนนี้มันน้อยไงถ้าเยอะก็อาจจะเห็นมากกว่านี้อย่างเงี้ยนะ รอดูก่อน <laughs> <laughs> เราผมเข้าที่เข้าทางก่อนนะ ก็จะ ถ้าเห็นอะไรก็จะบอกนะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเงี้ยนะ ตอนนี้จะปฏิบัติระหว่างเดินออกไป รอไปทำงาน นั่งรถไปทำงานกับตอนพักเที่ยง อีกเกือบหนึ่งชั่วโมงไม่ได้คาดหวังเรื่องความรู้พิเศษ แต่คาดหวังที่จะสร้างบุญเพิ่มให้ตัวเอง เพราะรู้สึกทุกข์หวังให้อานิสงส์การปฏิบัติ ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจะเป็นไรไหมคะที่คิดแบบนี้ อย่างน้อยก็ได้ปฏิบัติรบกวนช่วยแนะนำค่ะ ไม่ต้องไปหวังครับ ไม่ต้องไปหวังนะ เราปฏิบัติธรรมเราไม่ต้องไปหวังอะไรสักอย่างนะ ให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ อย่างผมก็ไม่ได้หวังอะไรนะ อย่างกำลังทุกข์อยู่เรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปละเงี้ย ผมจะไม่ได้คิดนะ คือจะทุกข์เฉพาะตอนที่กำลังกำลัง ใช้กรรมเรื่องนั้นอยู่ แต่พอหลุดออกมาจากที่ตรงนั้นแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็จะทิ้งไปเลยนะ ถ้าเป็นผมนะ แต่แต่ตอนที่อยู่ในสถานการณ์นั้น มันก็จะมีการบีบคั้น มีการพอใจไม่พอใจบ้างเงี้ยนะ แต่พอแบบออกมาจากที่นั่นแล้วมันก็แบบ ไม่มีละอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่มีละ มันก็ไปทำอย่างอื่นต่อเงี้ย ก็ให้ทิ้งให้ทิ้งอารมณ์ความรู้สึกในปัจจุบันนั้นนะ ถ้ามันแบบเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนฟีลลิ่งแล้วก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ ก็บางทีเขาก็เจอผมเหมือนกันนะ อย่างเจอลูกคงลูกค้าหรือคนรู้จักเนี่ย บางทีกำลังแบบวุ่นวายกับเรื่องงานว้าวว้าวว้าว <laughs> แล้วแบบพอหันมาคุยกับอีกคนนึงอ่ะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนเลยนะ จะจะไม่ไม่เอาแบบอารมณ์ตัวนั้นมามามาใช้กับคนนี้ไม่ใช่นะ ก็จะแบบจะทิ้งไปเลยแล้วก็มาหัวเราะเฮฮากับอีกคนเงี้ย แต่พอไปทำงานเรื่องนั้นต่อก็จะมีอารมณ์แบบเดิมต่อเงี้ยนะ มันก็จะเป็นธรรมชาติของมันนะครับ ก็อยู่กับมันให้ได้นั่นแหละ แต่แต่พอมันไม่มีเรื่องอะไรให้ทุกข์แล้วในสถานการณ์นั้นเราก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ ก็ต้องยิ้มยิ้มให้ชีวิตตัวเองบ้างนะ <laughs> ถ้ามันถ้ามันผ่านมาแล้วนะ แต่ถ้าเราไปคิดว่ามันทุกข์ตลอดเวลาเราก็จะทุกข์ตลอดเวลาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็อย่างตอนที่นั่งฟังผมเนี่ยท่านก็ไม่ได้ทุกข์นะ ให้ทิ้งความทุกข์ตัวนั้นออกมาให้ได้นะครับ ด้วยการดูลมหายใจตลอดเวลาก็ได้เงี้ยนะ ลองไปทำดูนะเราไม่ได้ทุกข์ตลอดเวลานะครับ แต่จะจะโดนบีบคั้นเฉพาะตอนที่เราอยู่ในสถานการณ์นั้นแค่นั้นแหละนะ ว้าวดูกรรมได้เลยเหรอครับ ได้นะก็ได้นะ มันเป็นพื้นฐานนะครับ ถ้าคนคนที่สำเร็จฌานสองก็ดูได้ทุกคนนะ ไม่ยากหรอก <laughs> เรื่องง่ายๆนะ คนที่ที่เข้าถึงฌานสองดูได้ทุกคนนะ